สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาล เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงคนป่วย คนตาย เพราะว่าการเจ็บป่วยและตายในโรงพยาบาล ล้วนแต่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว วันนี้แอดรวบรวมเรื่องเล่าของโรงพยาบาลจิตเวช ที่ทั้งเฮี้ยน ทั้งหลอน จนคุณผู้ชมอาจจะไม่กล้าฟังคนเดียวเลยก็ได้ โรงพยาบาลที่แรกที่เล่าลือถึงความหลอนก็คือ โรงพยาบาลวิตติงแฮม โรงพยาบาลแห่งนี้เคยเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในอังกฤษ หลังจากเกิดเรื่องราวอื้อฉาวเกี่ยวกับการล่วงละเมิด และการละเลยในการดูแลผู้ป่วย ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โรงพยาบาลก็เข้าสู่ภาวะตกต่ำ และปิดตัวลงในที่สุด ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โรงพยาบาลถูกปล่อยทิ้งร้างเป็นเวลาหลายปี ก่อนที่อาคารส่วนใหญ่จะพังลง แน่นอนว่าพลังงานด้านลบจากอดีตของโรงพยาบาล ทำให้เหล่าผู้กล้าที่ชอบท้าทาย พิสูจน์ความลี้ลับ และความพิศวง เข้ามาทำการพิสูจน์ผีณสถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมาก และทุกคนที่ไปก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาสามารถรับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่น่าอึดอัด และไม่ปลอดภัยในโรงพยาบาลแห่งนี้ มากไปกว่านั้น ยังมีความรู้สึกถึงการมีใครสักคนกำลังจ้องมอง และเดินตามหรือสะกดรอยตามพวกเขาอยู่ทุกย่างก้าว โรงพยาบาลจิตเวชที่สอง มีชื่อว่าโรงพยาบาลโรลลิงฮิลล์ ตอนแรกที่แห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นโรงพยาบาล แต่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นฟาร์ม ก่อนจะถูกดัดแปลงให้กลายเป็นโรงพยาบาลจิตเวช เพื่อรองรับผู้ป่วยทางจิตที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายอายุ ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุ พ่อม่ายแม่ม่าย และอาชญากร ด้วยความหลากหลายเหล่านี้ทำให้บุคลากรทางแพทย์ ไม่สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึง จึงทำให้มีการรายงานว่า มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้ มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเลยทีเดียว และเหตุการณ์ที่ลึกลับและโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ โดยยังไม่มีใครสามารถตอบคำถามในครั้งนั้นได้ ก็คือการตรวจพบกับวิญญาณของผู้ป่วย นามว่ารอยครูซ ซึ่งสูงถึง เจ็ดจุดห้า ฟุต โดยสามารถบันทึกหลักฐานเป็นรูปภาพวิญญาณของเขาเอาไว้ได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และมีความเชื่อกันว่า จากวันนั้นจนถึงปัจจุบัน วิญญาณของเขายังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลย สถานที่ที่สามคือโรงพยาบาลทาอาร์เกนีลูนาติก สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ออกแบบมาเพื่อให้รองรับผู้ป่วยทางจิตเวชเพียง สองร้อยห้าสิบ คน แต่เมื่อทำการสำรวจอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กลับพบว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มีผู้ป่วยจิตเวชอยู่กันอย่างแออัดถึง สองพันห้าร้อย คน นับว่าเกินจากจำนวนแรกรับที่รับได้ถึง สิบ เท่าตัว และเหตุการณ์เดิมๆก็เกิดขึ้น นั่นคือบุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ ทำให้การดูแลไม่ทั่วถึง และที่สำคัญด้วยจำนวนผู้ป่วยที่มากเกินไป ทำให้การรักษาและการดูแลไม่ดีพอ จนทำให้ผู้ป่วยหลายคนต้องจบชีวิตลงที่นี่ นอกจากนี้ สถานที่แห่งนี้ยังเคยถูกใช้เป็นสถานพยาบาล รักษาทหารที่ได้รับการบาดเจ็บจากสงครามกลางเมือง มีผู้รายงานว่า วันดีคืนดีก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องตรงทางเดินของห้องโถง บางคนเชื่อว่าโรงพยาบาลมีผีสิง ผู้เยี่ยมชมรายงานว่าเห็นร่างที่น่ากลัวเดินผ่านโถงทางเดินในตอนกลางคืน และพบดวงไฟประหลาดลอยไปมาอยู่ที่โถงทางเดิน ผีที่มีชื่อเสียงที่สุดของที่นี่ก็คือเด็กสาวที่ชื่อว่าลิลลี่ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวม เธออายุเก้าขวบ ห้องของเธออยู่บนชั้นสี่ เต็มไปด้วยของเล่น ราวกับว่าเธอกำลังรอใครสักคนมาเล่นกับเธอ มีรายงานว่า ตุ๊กตาและลูกบอลเคลื่อนไหวได้เอง บางครั้งกล่องดนตรีก็เล่นเพลงเอง ทั้งที่ไม่มีใครไปแตะต้องเลย โรงพยาบาลที่สี่ Denver State Hospital โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และปิดตัวลงในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื่องจากถูกตัดงบประมาณ มีรายงานผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล รวม สองร้อยเจ็ดสิบแปด รายในหนึ่งปี ปัจจุบันเดนเวอร์เป็นที่รู้จักกันในฐานะต้นกำเนิดของการผ่าตัดสมองโดยการเปิดหน้าผาก ที่เรียกกันว่าโรโบโทมี เป็นเทคนิคการผ่าตัดที่ดูสยดสยองน่ากลัว โดยหมอจะทำการแทงแท่งยาวเข้าที่มุมตาของผู้ป่วย ให้ทะลุไปที่สมอง เป็นกระบวนการปรับแก้ไขพฤติกรรมของผู้ป่วยโรคจิต โดยวิธีทำลายเนื้อสมองบางส่วน ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ผู้ป่วยมีอาการมึนงงเหมือนซอมบี้ และเดินไปมาทั่วห้องโถง สิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่จากการทดลองปฏิบัติการอันน่าสยดสยองของที่นี่ก็คือ สุสานสองแห่งที่เต็มไปด้วยศพกว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ศพ ผู้มาเยี่ยมชมโรงพยาบาลต่างรายงานว่า พวกเขามักจะได้ยินเสียงกรีดร้อง ทุบตี และร้องไห้ ดังมาให้ได้ยินเป็นระยะ ห้า โรงพยาบาลเวเวอรี่ฮิลล์ โรงพยาบาลจิตเวชที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่เฮี้ยนที่สุดของอเมริกา ในตอนแรกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรักษาผู้ป่วยวัณโรคเพียงอย่างเดียว ต่อมาถูกดัดแปลงไปเป็นโรงพยาบาลจิตเวช ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้ต้องรองรับจำนวนผู้ป่วยทางจิตอย่างมากมายมหาศาล แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวต่างๆเลวร้ายมากขึ้น ก็คือทางโรงพยาบาลได้มีการทดลองที่ผิดศีลธรรมกับผู้ป่วย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก โดยศพของพวกเขาจะถูกเคลื่อนย้ายไปในทางเดินที่ลึกลับใต้ดิน มีรายงานว่ามีผู้พบเห็นวิญญาณและเหตุการณ์ประหลาดมากมายภายในโรงพยาบาลแห่งนี้นับครั้งไม่ถ้วน และหนึ่งในภาพถ่ายติดวิญญาณที่เฮี้ยน หลอนและโด่งดังที่สุดอีกภาพหนึ่งของโลก ก็คือภาพถ่ายติดผีพยาบาลที่ชื่อว่าแมรี่ลี ซึ่งมีเรื่องราวเล่าว่า เธอแขวนคอตายเพราะท้องกับหมอคนหนึ่ง แต่เขาปฏิเสธความรับผิดชอบ บางตำนานก็เล่ากันว่า หมอต่างหากที่ทำการฆาตกรรมเธอ เรื่องบางเรื่องแม้จะมองไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ โรงพยาบาลต่างๆนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่บั้นปลายของหลายๆชีวิต จึงไม่แปลกที่จะมีเหตุการณ์และเรื่องราวอันแสนพิศวงอย่างนี้เกิดขึ้นได้เสมอ และความลึกลับสุดหลอนนี้เองทำให้คนที่อยากรู้อยากเห็น อยากลองของได้ลิ้มรสความลี้ลับอันแสนขนลุก จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์และติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ